คน
มองกล้องหน่อยค่ะ มองกล้อง
แล้วเราจะ มาทำแบบนี้กัน
มารีวิวนะคะ
มารีวิวแกะกัน
ค่ะ
ต้องตัดก่อนนะคะ
ตัดสติกเกอร์ออกค่ะลูก ไม่ใช่ตัดกล่องค่ะลูก โอเค อ่ะ ออกมาแล้ว อ่ะ แกะได้ยัง โอเค
เอานี้ก่อน เอาวางนี้ เอาตัวนี้ออกไปก่อน ไม่ทำมันไป
กรรไกรตัดได้นะคะ อ๋อ เราก็จะได้เป็น
นี่ไงเครื่องเล่น
เครื่องเล่นนะคะ ไหนคะลูก โอ้
เฮ้ยแม่มีการทำด้วย
อ่ะฮะ ไหนคะลูก โอ้โห
มีน้ำมัน
น้ำมัน
มีแค่นี้
ค่ะ เราจะมารีวิวกัน อ่ะ
ของอันนี้เราต้องแกะใช่ไหมแม่
นั่งสิลูก นั่งลง
ฉันต้องแกะก่อนเนาะ
จ้ะ มีอะไรบ้างคะ
อันนี้มีที่แปรงฟัน
ที่แปรงฟัน ให้เอาส่องเข้ามาที่กล้องด้วยสิคะลูก
มีหมู
ที่แปรงฟันอันใหญ่มาก
ที่จะ
อันนี้น่าจะที่ทำฟันนะคะ ขันน็อตเข้าไป <laughs>
นี่เลยที่ตรวจฟัน
ที่ตรวจฟัน
อันนี้คือที่หนีบฟัน
เป็นกระจกส่องฟัน ที่ถอนฟันนะคะ
ที่ถอนฟัน นี่คือที่เก็บฟัน
อ๋อ เก็บฟันปลอม
เก็บฟัน
<laughs>
เก็บฟันผุ
เก็บฟันผุ
นี่คือเช็คฟัน
ค่ะ
นี่คือ เอาไว้ตรวจดูว่าข้างในมีอะไร
นั่งใกล้ๆกล้องหน่อยสิคะ กล้องอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็มีแค่นี้แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวที่เราต้องมาเล่นกันคือตัวนี้นี่เอง
อ่าฮะ อ๋อ มันเป็นฟันของคนคนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ คนคนนี้เขาฟันผุเพราะว่ากินเยอะเกิน
โอเค จบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเล่นให้ดูนะคะ
ค่ะ